สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชีวิตติดติด in Germany จะพาเพื่อนๆไปสวิตเซอร์แลนด์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายของทริปนี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับเส้นทางของวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Lauterbrunnen นะคะเพื่อนๆ เราจะนั่งรถไฟจาก Lauterbrunnen ไป Wengen ซึ่งวิวข้างทางสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จาก Wengen เราจะนั่งกระเช้าไปที่ Männlichen หนึ่งสถานี เราก็ไปเดินเล่นที่นั่นนะคะ แล้วก็จะนั่งกระเช้าต่อไปที่ Grindelwald ค่ะ เมือง Grindelwald ที่เราพาเพื่อนๆไปชมแล้วในคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จาก Grindelwald เราก็จะต่อกระเช้ายาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ ไปถึงที่สถานีแห่งนี้ค่ะ Eigergletscher Eigergletscher นะคะ ที่ความสูง สองพันสามร้อยสามสิบสาม เมตรค่ะ ซึ่งถ้าต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะถึง Jungfraujoch Top of Europe นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไปไม่ถึงนะคะ เราจะอยู่ที่ Eigergletscher ค่ะ ส่วนขากลับนะคะเพื่อนๆ เราจะนั่งรถไฟลงมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะไม่นั่งกระเช้าไฟฟ้านะคะ จากสถานี Eigergletscher นะคะ จะนั่งลงมาถึง Kleine Scheidegg นะคะ แล้วก็ผ่านมาทางนี้ค่ะ Wengen นะคะ ลงมายาวเลยนะคะ เพื่อนๆมาถึง Wengen เราก็จบที่ Lauterbrunnen ที่เราพักนะคะ คือถ้าเราจะกลับทางเดิมก็ได้ค่ะ นั่งกระเช้าทางเดิมก็ได้ แต่ว่ารอบนี้ขากลับอยากนั่งรถไฟชมวิวนะคะเพื่อนๆ ตามมาดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ สถานี Wengen ค่ะเพื่อนๆ สถานีนี้นะคะเป็นหมู่บ้านในที่ราบสูงค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ มีประชากรราว หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ จากสถานี Wengen นะคะ ออกจากรถไฟเราก็จะต่อด้วยลิฟต์กระเช้าเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นกระเช้าตัวใหญ่ที่เขาจะขนนักเล่นสกีค่ะ
But I don't know, we'd have to see. I don't know if it's open when it's open. It closes sooner.
They close at like four thirty. Um, yeah, and then if she doesn't want to come with us, we'll head over to Wengen, like that part of the mountain. Even though we are in Wengen, but like
That part, but not that part.
the skiing part of it.
Yeah.
Um, where I think they have like the train park and like the peak we can go to, like.
วันนั้นนะคะมีนักเล่นสกีขึ้นลิฟต์มาด้วยกันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือภาพมุมสูงจากบนกระเช้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับหมู่บ้านแมนลิเชนนะคะเพื่อนๆ เป็นที่รู้จักในฐานะจุดชมวิวที่มีทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของไอเกอร์ เมินช์ และก็ยุงเฟรานะคะ ทั้งสามแห่ง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของนักปีนเขาและนักเล่นสกีในฤดูหนาวค่ะ ซึ่งมีกระเช้าและลิฟต์ถึง ยี่สิบ คันนะคะ ซึ่งในวันนั้นนะคะก็มีนักเล่นสกีมาเล่นสกีจำนวนมากเลยค่ะ สถานที่และวิวสวยๆนะคะเพื่อนๆของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จะมีการปักธงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไว้เป็นสัญลักษณ์ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศตัวเองไปด้วยค่ะ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ ทำให้หยุดถ่ายรูปไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆ จากด้านบนมองลงมานะคะ เราก็จะมองเห็นหมู่บ้านในหุบเขาค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หิมะที่ขาวสะอาดและก้อนเมฆที่ลอยเหมือนปุยนุ่นนะคะเพื่อนๆ สร้างความสดชื่นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทั้งเมฆทั้งหิมะสวยมากเลย ขาวเหมือนปุยนุ่น คนมาเล่นสกีกัน
Ist wohl egal, wie rum man geht. Guck mal, da, da unten könnte Grindelwald sein, Schatz.
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Männlichen นะคะ แต่เดี๋ยวสักพักเราจะนั่งกระเช้าลงไปที่ Grindelwald นะคะ แล้วก็ต่อไปที่ Eigergletscher ค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะเพื่อนๆ คือภาพที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แอป ไม่ได้ใช้อะไรที่ทำให้ภาพสวยงามเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ ก็คือภาพสดๆที่เราถ่ายมาเลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะก็จะมีร้านอาหารด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเครื่องดื่ม มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีพวกซุปนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นอาหารเป็น snack อะนะคะเพื่อนๆ รับประทานอาหารท่ามกลางหิมะและยอดเขานะคะ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบค่ะ โซนตรงไหนที่มีคนเล่นสกีนะคะ เขาก็จะกั้นตาข่ายไว้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้คนเข้าไปเดินในลู่ของสกีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนั่งกระเช้าจาก Männlichen นะคะ ไปที่ Grindelwald ค่ะ สถานีนั้นนะคะ แล้วก็จะต่อไปที่ Eigergletscher ค่ะ สำหรับการนั่งกระเช้านะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถณเลือกนั่งได้เลยค่ะ ไม่จำกัดจำนวนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ากระเช้ามีจำนวนที่พอเพียงสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ เพื่อนๆอยากจะนั่งเดี่ยวนั่งกลุ่มเป็นส่วนตัวยังไงก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เราก็ผ่านมาที่หมู่บ้าน Grindelwald นะคะ ที่เคยเสนอไปในคลิปก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นหมู่บ้านในหุบเขาสวยมากๆเลยค่ะ ภาพก็จะเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ คือหยุดกดไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นนะคะเพื่อนๆ สวยงามจับใจจริงๆค่ะ และนี่คือกระเช้าลิฟต์นะคะเพื่อนๆที่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเล่นสกีนะคะ มีความกว้างขวางโอ่อ่ามากๆเลยค่ะ จะสามารถนั่งได้ประมาณ ยี่สิบหก ที่นั่งนะคะ สำหรับกลุ่มที่เล่นสกีนะคะเพื่อนๆเราก็เจอกลุ่มเด็กเล็กๆด้วยค่ะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะมีโรงเรียนสอนเล่นสกีให้กับเด็กตั้งแต่อายุสามขวบเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับสถานีใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆก็จะมีร้านค้าที่ขายอุปกรณ์สำหรับเล่นสกีด้วยนะคะ พวกเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการเล่นสกีด้วยค่ะ แล้วก็มีให้เช่าด้วยนะคะ ภูเขาสุดลูกหูลูกตานะคะเพื่อนๆ เห็นแต่หิมะกับก้อนเมฆนะคะ เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับเส้นเล็กๆสีดำๆนั่นนะคะ เพื่อนๆนั่นคือเส้นทางรถไฟนะคะ ซึ่งรถไฟจะวิ่งไปถึงจุด Top of Europe ค่ะเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาถึงที่ Eigergletscher แล้วนะคะเพื่อนๆ จุดสูงสุดที่ สองพันสามร้อยสามสิบ เมตรนะคะ สถานีแห่งนี้ก็จะมีลานให้เราได้เดินออกไปเล่นแล้วก็ชมธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็มีจุดเล่นสกีด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆสถานีนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ มีร้านอาหาร มีร้านค้าของที่ระลึกนะคะ เดินเล่นกันข้างบนสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ถึงเวลากลับแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เวลารถไฟมาพอดีนะคะ เราก็นั่งรถไฟลงมาค่ะเพื่อนๆ นี่คือสถานี รถไฟที่อยู่ข้างบนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รถไฟก็สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ วิวสวยๆเหล่านี้นะคะ เราถ่ายในรถไฟทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากระจกของรถไฟนะคะ จะไม่มีฝ้าเกาะใดๆเลยนะคะ เป็นกระจกพิเศษค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้ชัดเจนสวยงามนะคะ เหมือนที่อยู่ข้างนอกเลยค่ะ ลงมาถึงสถานี Wengen แล้วนะคะเพื่อนๆ จากสถานี Wengen นะคะ ถึง Lauterbrunnen ที่เราพักนะคะ จะใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่ Wengen นะคะ จะมีรถยนต์วิ่งน้อยมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่จะโดยสารรถไฟค่ะ ส่วนรถยนต์ที่วิ่งน้อยๆที่นั่นนะคะ เพื่อนๆจะเป็นด้านการพาณิชย์เท่านั้นค่ะ จากสถานี Wengen นะคะ เราสามารถมองวิวทิวทัศน์ เห็นเมือง Lauterbrunnen ได้สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ค่ะมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทริปสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณจากใจนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ทั้ง แปด คลิปของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็คลิปอื่นๆที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ กำลังใจเหล่านี้นะคะ ทำให้มีกำลังใจในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ส่วนจะเป็นที่ใดนั้นนะคะ ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณจากหัวใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ